อันนี้จะเป็นตัวเมียทั้งเบิดเลยพี่น้องก็คือพร้อมผสมแล้ว เพิ่นจะเป็นลูกผสมคือกันล่ะอยู่ในนี้ก็ได้ ก็จะมีผสมดำภูพานกับนิวแล้วก็ตัวสีดำเนี่ยพี่น้อง ตัวสีดำตัวใหญ่นี่ก็คือจะเป็นนิวเลือดร้อยหมู่นั้นก็จะเป็นลูกผสม อยู่ในกรงนี้จะมีอยู่สิบเอ็ดตัวว่าจะจับไอ้เพิ่นผสมกับพ่อพ่อดำภูพานเลือดร้อยพี่น้อง ได้พ่อดำภูพานเลือดร้อยมาตัวหนึ่ง แต่ว่าอยู่นี่ก็อยากเฮ็ดไอ้ดำภูพานเลือดร้อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีเงินไปซื้อตัวแม่เพิ่น ตัวแม่เพิ่นขายค่อนข้างราคาสูง สู้ราคาเพิ่นบ่ไหว เดี๋ยวก็เลยจะเอาก็เลยเอาแต่ตัวผู้มาแล้วก็จะมาเฮ็ดเป็นลูกผสมเอาดอกพี่น้อง ปรับโครงสร้างกระต่ายไทยให้เพิ่นใหญ่ขึ้นก็เพิ่งจะคลอดไปเมื่อวันที่สิบหกนั่นก็คอกหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นลูกผสมคือกันไทยนิวแล้วก็ไอ้ลูกดำภูพาน แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะก็บ่แม่นบ่แม่นเลือดร้อยเดะพี่น้องพ่อเพิ่นก็เป็นลูกผสมคือกัน แต่ว่ากระต่ายดำดำภูพานเลือดร้อยตัวผู้อยู่นี่ยังบ่ทันได้ผสม รอให้เพิ่นตัวใหญ่จักหน่อยก่อน อีกจักสองสามเดือนน่ะพี่น้องจั่งค่อยสิจับเพิ่นผสมซุมหมู่นี้